สวัสดีจ้า วันนี้ยายยายพารวย จะมาให้แนวทางลาวพัฒนา ประจำวันที่ 18 มิถุนา 68 งวดที่แล้วเข้า 2 ตัวบน 43 มีใครได้โชคกับเลขที่ยายให้บ้าง วันนี้ยายให้เลขเด่น 1 กับ 9 2 ตัวยายให้ 1221 1551 1771 9119 9229 9559 2 ตัวยายเน้นให้ 1221 1551 9119 9229 9559 อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรตารางกำลังวัน ยายให้เด่น 1 กับ 9 2 ตัวยายเน้นให้ 9119 5115 6446 9229 3443 9559 สองตัวยายเน้นให้ 9119 5115 9229 9559 สามตัวยายให้ 914 513 864 927 734 958 สามตัวยายเน้นให้ 914 513 927 958 ยายขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยลาวพัฒนา ใครชอบแนวทางของยาย กดติดตามยายไว้ ช่องยายยายพารวย ยายมาให้แนวทางทุกงวด แล้วพบกันใหม่ สวัสดีจ้า